เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ข้อที่ ยี่สิบเก้า ข้อใด อนุมานได้จากข้อความต่อไปนี้ อนุมานก็เหมือนข้อที่ สิบแปด อย่างที่บอกว่าน้องต้องมาจากการตีความ ช้อยที่ถูกต้องคือช้อยที่ตีความจากบทความได้ ช้อยที่ผิดคือช้อยที่ตีความแล้วมันไม่ได้เนาะ ค่านิยมอันทรงพลังฝังลึกในสังคมเอเชียทั่วทั่วสังคม ทั่วทั้งสังคมไทย ถ่ายทอดมายังคนแต่ละรุ่นจากอดีตจนถึงปัจจุบันนับเป็นพันๆปีคือ เรื่องความกตัญญู ค่านิยมดังกล่าวอยู่ในคำสอนของหลายศาสนา ถึงขนาดมีบางชาติคิดว่า ผู้ใดก็ตามถ้าขาดคุณธรรมดังกล่าว ผู้นั้นเสียชาติเกิด เราคงได้ยินคำพูดว่าบุคคลที่ไม่รู้จักบุญคุณคน เขาไม่ใช่คน ข้อที่หนึ่ง ความกตัญญูเป็นค่านิยมของคนทุกชาติทุกศาสนา เขาบอกว่า อยู่ในสังคมเอเชียรวมทั้งสังคมไทย มันก็ไม่ใช่ทุกชาติเนาะ สังคมที่อื่นก็อาจจะไม่ใช่ ข้อที่สอง คนในบางสังคมรังเกียจและดูถูกคนที่ไร้ความกตัญญู เขาบอกว่า ผู้ใดขาดคุณธรรมผู้นั้นเสียชาติเกิด แล้วก็ไม่รู้จักคุณคนเขาไม่ใช่คน ถ้าจะว่าแรงขนาดนี้เนี่ยก็อาจจะใช่ที่บอกว่าคนในสังคมก็อาจจะรังเกียจและดูถูกคนที่ไร้ความกตัญญู ต่อมาข้อที่สาม คนไร้ความกตัญญูไม่สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้ อันเนี้ยไม่ได้บอกเขาแค่บอกว่าขาดไปอ่ะมันเสียชาติเกิด แบบไม่โอเคอะไรอย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเขาก็ไม่ได้พูดว่าจะอยู่ในสังคมไม่ได้ มันไม่ได้เป็นการประณามหรืออะไรเนาะ ต่อมา เด็กในปัจจุบันละเลยความกตัญญูต่อบิดามารดาอย่างเห็นได้ชัด อันเนี้ยไม่มีพูดเลย ลองตัดทิ้งได้เลยเนาะ ข้อที่ห้า คนไทยถือว่าความกตัญญูเป็นค่านิยมที่มีคุณค่าเหนือกว่าค่านิยมอื่น เขาบอกว่าค่านิยมอันทรงคุณค่าถ่ายทอดมานานแล้วเนี่ยคือเรื่องความกตัญญู ไม่ได้พูดว่ามันดีกว่าค่านิยมอื่นยังไงเนาะ แสดงว่าข้อนี้ก็ควรจะตอบข้อที่สอง คนในสังคมเนี่ยรังเกียจคนที่ไม่มีความกตัญญู เพราะว่ามีคำพูดที่ไปว่าเขาเนาะว่าถ้าไม่กตัญญูอ่ะก็แบบไม่ใช่คน สรุปการอนุมานอย่างที่บอก มันจะไม่ค่อยตรงตัวเนาะน้องจะเห็นว่ามันต้องผ่านการตีความอ่านและตีความบทความมารอบหนึ่งก่อน ข้อที่ผิดก็คือข้อที่น้องตีความแล้วก็ ไม่ใช่อ่ะหมายถึง ตีความอย่างนั้นไม่ได้
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
โห ข้อนี้ดีเกือบพลาดแล้วเชียว ข้อไหนดีอย่าลืมจดนะคะ